นี่พากันเอาดอกไม้มาไหว้แม่ครูครับผม พากันถมห้อยพนเอิน สามรอบครับผมสามรอบก็เป็นอันพิธีเสร็จสิ้น
โอ้ยอย่าพาเลยเด้อพี่น้องเด้อใจเย็น
พากันอ้อมสามรอบก็เป็นพิธีอันเสร็จสิ้นครับพี่น้องเลย ภายในปีนี้ปีหน้าว่ากันใหม่ เป็นพิธีไอ้เลี้ยงผีไทโซ่ ของบ้านบอนครับผม บ้านบอนอยู่อำเภอกุสุมาจังหวัดสกลนครเฮานี่แหละครับผม เอาเป็นการถมห้อยพี่น้องเลย
อาใจเย็นนะพี่น้องเด้ออย่าใจฮ้อนหลาย โอ้ยยัง
มาเลี้ยงผีให้อยู่ดีมีแห้งครับผม หลังจากมาเลี้ยงผีแล้วก็พากันกลับบ้านกลับซ่องก็อยู่ดีมีแห้ง บ่ให้เจ็บบ่ให้ไข้บ่ให้โซ รอบสามรอบแล้วเรียบร้อยพี่น้อง
รักไอ้รัก
จะได้ก็พากันแยกย้ายพี่น้องเลย
ตัวไหนเนาะเดี๋ยวพามาปู่นะรักเอ้ย
เป็นอันเสร็จสิ้นครับปีนี้ สู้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  สู้ๆจ้า เป็นอันเสร็จสิ้นครับปีนี้
ด้านนอกนะครับขอ
ยังบ่ยังหมดแล้วบ่
ด้านนอก
ฟอนเรียบตูบเอา รอบเต็มเต็มรอบตูบเครือหนึ่งแล้วมารอบต้นดอกไม้เครือหนึ่งเด้อ แม่ขอมันเมื่อย
ยัง ยังหมดแล้วครับผมเออ
ไก่โพด
ยังหมดสั้นผมพ่อพิษ <laughs> ยังหมดได้แล้วพี่น้องเลย เอาอีกจักน้อยเพิ่นเว้า
เอาเราต้มเด้อพี่น้องนะวันนี้นะเด้อพี่น้องเด้อ
บาดนี้รอบสุดท้ายแน่นอนครับบาดนี้ เดินการสมห้อยครับผมบาดนี้
ค่อยๆเด้อค่อยๆเด้อ
รอบสุดท้ายรอบรอบเล็กสุดท้ายสิเร็ว หลังจากนี้ครับ ปีหน้าฟ้าใหม่ยังเจอกันเพิ่นเว้า เอิ้นเป็นพิธีกรรม ของซาวโซ่ ตอนสุดท้ายครับผม พากันสมห้อยว่ะเนี่ย <laughs> นั่นแหละครับ <laughs> เห็นแล้วครับ <laughs> เขาเอิ้นการสวมห้อยครับผมหลังจากเฮ็ดพิธีกันเสร็จสิ้นแล้วมัดมือครับบัดนี้ พากันสวมห้อยตีนเจ้าของ พากันกลับบ้านอยู่ดีมีแฮง จบครับบาดนี้เรียบร้อยกลับบ้านไผ่บ้านมันนะพี่น้องเด้อบาดนี้บ๊ายบาย จบแล้วจบแล้ว <laughs>
โอ้ตายฮอดหลังเนาะ
ยังบาดยังเอาเอาดอกไม้ไปให้แม่ครูอีกบอกแม่ครูอีก โอ้ โหนึกว่าจบแล้วยังบ่ครับ ยังบ่ได้จบ เอาดอกไม้ไปให้แม่ครู
บ่ท่านนอนล่าแม่คู่พากันฮุบเมื่อแล้วเนาะ
เอา
เห็นบ่ปานวัน
มืดจนมืดแม่ครูเอ้ย
ปานนั่นว่าอยากเอาสองมือ
จนมืดจนมืดแม่ครูเอ้ย
ปะโท
เอาดอกไม้ไปไหว้แม่ครู ตอนจบครับบัดนี้
จ้า เอามาล่าแม่คู่สักก่อนแม่แหละเอาน้ำหอมสักก่อนจังเมื่อ
เอาดอกไม้ไปลาแม่ครูบัดนี้เฮ็ด อันเสร็จสิ้นกันหลังจากเสร็จสิ้น
โอ้ย
พิธีกรรม
เฝ้าเมื่อนะลูกเนาะ แม่แก้วก็สิบ่ล้ำดอก ผู้เจ้าเฝ้าแม่ก็เฝ้าคือกันนะลูกเนาะพากันล่าแม่เมื่อ น้ำอบหอมยันน้ำแก้มจัดหอมอ่อนเด้อเมื่อหอเมื่อโห้งอายุดีมีแห้งเด้อลูกเอ้ย
โลก
เจ็บบ่ให้ได้ไข้บ่ให้มี มันขามทางเมื่อ
เอาดอกไม้ขันห้าไปไหว้แม่ครูครับไปลาแม่ครูครับผม
บ้านให้ไกลทางแห่งเดินหนทางลำบากแล้วลูกเนาะคอยไปคอยมาเด้
เวลาแม่ครูก่อนไหน
อ
หลังจากลาแม่ครูแล้วก็เป็นการเป็นการเสร็จสิ้นพิธีครับ
ไว้กวนแก่เจ้าเว้าแก่กวนแล้วอยู่ดีไม่แห้งสุคนแหละ
เออ
อันขี้ดื้อก็ย่าขี้ดื้อได้อปีหน้านะถือเขียนแน่ๆจ้าสมพรปากอยู่ลูก
เฮ้ย
มีแห่งสุคน นี่ละเพิ่นว่าบ่แม่นเฮาเฮ็ดเล่นได้นี่ประเภทนี้อีหลี
ลาครูลาคายบันได
ล่าแม่เมื่อแล้วก็ ขึ้นหอแม่ย่อหอแม่แก้วละมื้อ